สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Dr Thames The Tarot Card ดิฉันอาจารย์ทิตาลีเทวีโชค ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันได้อยู่กับ Dr Thames แล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์สบายดีนะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ตุ๊กตาสวัสดีครับ ยินดีครับผม
อาจารย์ Dr Thames นะคะ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และมีความรอบรู้ในศาสตร์ของไพ่ทาโร่คนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งท่านสามารถที่จะพยากรณ์ได้ โดยไม่ต้องอาศัยวันเดือนปีเกิด และไม่ต้องใช้วิธีการมาจับไพ่ตัวต่อตัวเลยค่ะ
อ่า
แต่ท่านสามารถพยากรณ์ได้จากการสื่อทางกระแสจิต และถูกต้องแม่นยำ อย่างที่ท่านมีแฟนคลับมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ที่เชื่อถือและนับถือนะคะในคำพยากรณ์ในคำทำนายของท่านอาจารย์ Dr Thames นะคะ และวันนี้ค่ะแฟนคลับ Dr Thames นะคะ ต้องวิดวิวแน่นอนค่ะ สอง เดือนที่ท่านหายไป
ที่ไม่ได้ถ่ายเลย
ที่ไม่ได้ถ่ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเวลาไม่ว่างตรงกัน
วันนี้อาจารย์ได้กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจเลยนะคะ อาจารย์ Dr Thames จะมาเปิดไพ่ทำนายใช่ไหมคะอาจารย์สำหรับผู้ที่เกิด
ครับผม
สิบสองราศีประจำเดือนมิถุนายน
สิบสองราศี มิถุนายนสองห้าหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด ก็จะดูว่าในเดือนมิถุนายนนี้ของผู้ที่เกิด
อ่า
สิบสอง ราศีนี้ มีอะไรที่เป็นข้อดี มีอะไรที่ต้องส่งเสริมและ
อ่าถูกต้อง ถูกต้อง
มีอะไรที่จะต้อง ควรระวังบ้าง
ถูกต้องครับ
อาจารย์ Dr Thames วันนี้นะคะ ท่านจะมาเปิดไพ่แล้วก็ไขคำตอบให้กับแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะอาจารย์ขาอาจารย์มีอะไรเสริมกับแฟนคลับไหมคะ
ครับผม ครับผมสำหรับก็สองเดือนที่ผ่านมาต้องขออภัยด้วยวันนี้เราได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็ได้มาเจออาจารย์ตุ๊กตานะครับซึ่งอาจารย์ตุ๊กตาก็ถ่ายรายการมีความรู้ไพ่ยิปซีเช่นกันแต่เราไม่มีโอกาสได้แบบมาร่วมงานกันแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับหลังจากสองเดือนที่ผ่านมาแล้วเรามาสำหรับเดือนนี้ก็อาจารย์ตุ๊กตาก็ได้มาดำเนินรายการด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็จะมาเสริมความรู้นะครับแล้วก็ทางด้านคำทำนายต่างๆเรามาดูกันนะครับว่าสิบสองราศีประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเนี้ยเราต้องระวังต้องเจออะไรบ้างใครจะมีโชคลาภเงินทองหรือทำอะไรสำเร็จเรามาดูกันอ่ะ
ค่ะ ค่ะต่อไปค่ะ
ทีนี้ ชาวราศีสิงห์
สิงห์ค่ะ
ราศีสิงห์นะครับเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดสิง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ค่ะ
ถึงยี่สิบสิงหาคม
ค่ะ
นะครับผมเรานับแบบฝรั่งนะทีนี้เรามาดูดวงกันว่าชาวราศีสิงห์ประจำเดือน
มาดูกันเลยค่ะ
เอ่อเม- เอ่อมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยภาพรวมเลยนะคะ
อ่ะ ชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนสิ่งแรกเลยว่าปัญหาคุณเจอรอบด้านนะ
ค่ะ
ปัญหาเกิดจากคนอื่นทำให้ต้องคิดต้องแก้ปัญหารอบด้านสากกระเบือยันเรือรบปัญหาที่ไม่ใช่ปัญหาของคุณแต่คุณจะต้องมานั่งแก้มานั่งแก้ไขเรื่องงานคุณเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ดาบล้อมรอบหรือเรื่องราว
ล้อมรอบเลย
หนักใจกังวลใจโดนเอาเปรียบโดนแทงข้างหลังหรืออะไรโอ้โหจัดเต็มไปหมดเลยทุกอย่างและเรื่องอึดอัดใจหนักใจ
ค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ
การอึดความอึดอัดใจหนักใจรวมทั้งถ้าความรักให้ระวังรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้า
อืมอืมๆ
และความหมายอีกไพ่ใบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับกับเกี่ยวกับคำว่าเลือด
ค่ะ
ความดัน ความดันโลหิตสูง
อะฮะ
หัวใจก็เกิดขึ้นได้
อืมค่ะ
เส้นหลอดเลือดก็ได้นะครับผม
ค่ะ
ช่วงนี้มีเรื่องลังเลใจนะ ชาวราศีสิงห์เหมือนคุณกำลังเลือกอะไรบางอย่าง ยังไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงดีจะไปซ้ายหรือไปขวาดี
ค่ะ
ไปต่อหรือพอแค่นี้
อืม
ชาวราศีสิงห์มีเรื่องลังเลใจอะไรยังไงก็ติดต่อมาดูดวงได้ส่วนตัวได้เลย เพราะว่าจะได้รู้คำตอบว่าสิ่งที่คุณกำลังลังเลนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะไปซ้ายหรือขวากันแน่ หรือไปต่อหรือพอแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไพ่ใบนี้นะ The King of Cups ความหมายคือคนที่มีเจ้าของแล้วหมายถึงแฟนคุณก็ได้ หมายถึงว่าคนที่แต่งงานมาแล้วก็เกิดขึ้นได้
อืมค่ะ
เป็นพ่อม่ายก็ได้ เป็นผู้ชายนะครับ
ค่ะ
ลักษณะเจ้าชู้กุ้มกลิ่ม
อืม
แล้วก็เป็นเอ่ออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ หรือคนที่ต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณ
ค่ะ
ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับผม
ค่ะ
ชาวต่างชาติแถบเอเชียก็เกิดก็เกิดขึ้นได้ในความหมายนี้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องนะ เนี่ยเหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องไม่อยากทำเออแต่ก็ฝืนใจ
อะฮะ
งานของคุณบางอย่างคุณก็ไม่อยากทำหรอก
ค่ะ
แต่ต้องฝืนเพื่อให้
ต้องฝืน
ดำเนินต่อไปได้หรือเงินมันเข้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยตำแหน่งคนรักเนี่ยได้เงินมาก็เหนื่อย แต่ถามว่าได้ไหมได้
ได้
แต่รู้สึกก็เหนื่อยเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ปัญหาของคุณสำหรับบางท่านนะ ชาวราศีสิงห์คำว่าวีซ่าก็ได้ ต่างประเทศก็ได้ การเดินทางไปต่างประเทศ หรือปัญหาอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดใจทำอะไรก็เหนื่อยทำอะไรก็ยาก
ค่ะ
หรือคำว่าชาวต่างประเทศต่างชาติ
ค่ะ
หรือดีลงานกับต่างชาติ อาจมีปัญหาในการนำเข้าส่งออกก็เกิดขึ้นได้
อาๆเกิดขึ้นได้ค่ะ
ใจคิดเรื่องการเงินการลงทุนหรือหาเงินเนี่ยก็ขึ้นมาอีกแล้ว
<chuckles> ค่ะ
เนี่ยไพ่เป็น The แบกจริงๆนะอาจารย์
เออ ค่ะ มันจะมากันอย่างเงี้ยตลอดเลย
relate กันหมดเลย มันจะมาคู่กันเลยเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ปัญหารอบด้านหลาย ๆ เรื่องด้วยเช่นกัน และที่สำคัญคือคิดไม่ตกกังวลใจยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้ม
ค่ะ อะฮะค่ะ
นี่คือโดยภาพรวม
นี่คือโดยภาพรวมก็ถือว่ายังมีความหนักอกหนักใจอยู่บ้าง
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยนะคะเหนื่อยใน
เหนื่อยเหนื่อยมากเพราะว่า
ใน ในชีวิตเลยล่ะค่ะ
มีการลังเลใจการหมุนเงินด้วย
ค่ะ เหมือนคิดไม่ตกนะคะอาจารย์
แล้วพอหมุนเงินเสร็จแล้วก็จะได้เงินมาก็เนี่ยก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
ขึ้นมาแบบนี้
อ่า อันนี้คือภาพรวมของชาวราศีสิงห์นะคะ ทีนี้มาเจาะกันในรายละเอียดนะคะอาจารย์ว่า
โอเค ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
ชาวราศีสิงห์อยากทราบอะไรบ้างค่ะ
อ่ะ ถามเรื่องงานอาจารย์
อ่า ถามเรื่องงาน
ไพ่ใบนี้จำได้ไหม The Temperance การโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน
<chuckles> ค่ะการโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงาน โยกย้ายอีกแล้ว <chuckles> โยกย้ายอีกแล้ว
โยกย้ายอีกแล้ว ใจอยากโยกย้ายเหลือเกินชาวราศีสิงห์ย้ายเก่ง
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้รู้สึกว่าอยากจะ move
อยากจะ move ออกค่ะค่ะ
รู้สึกไม่อยากอยู่ตรงนี้หนักใจเหนื่อยใจ เพราะว่าไพ่บอกว่าความหนักใจเหนื่อยใจมามาก
ค่ะ มามากเลย โอ้โฮ หนักมาก ๆ เลยนะคะ
หนักมาก แต่คุณเป็นคนฉลาดนะ
หนักมากเลยค่ะ
เป็น The Magician
เป็นคนฉลาดรอบรู้
เพราะว่าอะไร
ค่ะ
ต่อให้คุณไม่เคยทำงานในสิ่งที่ได้
แต่คุณก็เรียนรู้ได้
มอบหมายมา ถูกต้องอาจารย์อาจารย์ตุ๊กตาเพราะว่าอะไรไพ่ใบนี้มันบอกว่า
ค่ะ
การเรียนการศึกษาเอ้ยการเรียนการศึกษาครูบาอาจารย์นักวิชาการ หรือแพทย์หมอพยาบาลที่เกี่ยวข้องมันได้หมดเลย
ค่ะ ได้หมดเลย ได้หมดเลย
สิ่งที่คุณต้องทำอาจจะเหนื่อยใจหนักใจ แต่มีเกณฑ์การโยกย้ายหรือการเดินทาง หรือต้องไปอบรมสัมมนาก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีสิงห์นะเดือนเดือนมิถุนาเตรียมตัวเลย
ค่ะ
ถ้าคุณไม่โยกย้ายตำแหน่งคุณต้องเดินทาง
อืม
ใช้คำนี้เลย
ได้เลยค่ะ นี่คือชาวราศีสิงห์เลยนะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ
ใช่แล้วก็
ต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนที่อยู่แน่นอน
แล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยอาจคนรักอาจจะมาช่วยเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องงาน
อา อืมค่ะ
ช่วยเรื่อง business ก็ได้นะ
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องการแนะนำงานหรืออะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้และมีผู้หญิงที่บริหารจัดการเก่งทั้งงานในบ้านนอกบ้านก็เกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน
ค่ะค่ะ โอเคค่ะ
แล้วไพ่ King of Cup ความหมายคือเป็นราชาที่ถือถ้วยความหมายคือก็เหมือนกันที่ผมพูดเมื่อกี้
ถือถ้วย ค่ะ ค่ะ
ชาวต่างประเทศต่างชาติแถบเอเชีย
จะ
หรือคนที่แต่งงานแล้วก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ อ๋อก็เกิดขึ้นได้ใช่ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องนะครับอาจจะเป็นคนที่อาจจะมาช่วยคุณในการโยกย้ายหรือการนำพา
ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นได้ครับผม
ค่ะ นี่คือเรื่องงานของชาวราศีสิงห์นะคะ มีโอกาสโยกย้าย
โอ้สูงหรือ
แน่นอนนะคะ แต่ก็มีคนมาช่วยอยู่
หรือก็ไม่ก็ถ้าไม่ได้โยกย้ายคุณต้องมีเกณฑ์การเดินทาง
ค่ะ ต้องมีการเดินทาง
ไปทำงานอบรมสัมมนา
ค่ะ
หรือต้องเปลี่ยนที่อยู่อาศัย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนตำแหน่งงานภายในอย่างนี้ก็ได้
ใช่ ถูก เปลี่ยนโต๊ะ เปลี่ยนออฟฟิศ
อ่าเปลี่ยนโต๊ะ เปลี่ยนออฟฟิศ เปลี่ยนสถานที่ภายใน
เพราะว่ามันพูดถึงทุกเรื่องเลยการโยกย้าย
ทุกเรื่องเลยใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ นี่คือเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ค่ะต่อไปการเงินค่ะ
อ่าทีนี้การการเงิน การเงินดูซิว่าชาวราศีสิงห์แบบจะหาเงินจะเฮงจะปังหาเงินได้ราบรื่นไหมในช่วงนี้
ค่ะ แต่อาจารย์ก็จะแถมให้ด้วยค่ะ ลองดูสุดท้ายนะคะ
ใช่โชคลาภด้วยอาจจะให้ดูด้วย
<laughs> อาจารย์จะให้โชคลาภด้วย
อ่ะถึงไม่ได้โชคลาภแต่เงินมันมานะ
โอ้โห
เงินมานะ
เงินมันมานะคะอาจารย์
เอาอย่างนี้ เหนื่อยใจอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องเนี่ย เรื่องเงินใช่ไหมหายากทำอะไรก็เหนื่อยยาก
อ่า ค่ะ
ต้องลุยต้องสู้ไพ่ตำรวจทหารนะ
ต้องลุยต้องสู้ใช่ค่ะ
ต้องลุยต้องสู้ มีผู้ชายที่วางแผนเก่ง คนรักก็อาจจะมีส่วนช่วย
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
เราชาวราศีสิงห์นะ คนรักถ้ามีคุณคุณมีคนรักนะ
มีโอกาส
มีโอกาสจะได้แล้วคนรักจะเป็นคนช่วยคุณด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเงินเพียบอาจารย์
เงินมาเลย แสดงว่าเงินดีนะคะของชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
เงินคุณดีแน่นอน
เงินดีแน่นอน
แฮชแท็กไปเลยนะครับผมว่า
แฮชแท็กไปเลย
เงินคุณเงินคุณจะยากสักแค่ไหนยังไงคุณก็ได้
ค่ะ เงินมานะคะ แน่นอนเลยค่ะชาวราศีนะคะ
เงินมาแน่นอน
เตรียมรับทรัพย์ได้เลยค่ะ
ดูซิว่าโชคลาภมีไหม
ค่ะ อ่า โชคลาภมีไหม
อาจารย์จะมีไพ่ใบเดียวที่จะบอกว่าถ้าไพ่ขึ้นใบเนี้ยผมจะบอกเลยว่าให้ซื้อเลย
อ๋อ โอเค
ไพ่ The Ace of Pentacles
อ๋อ ค่ะค่ะ
ใครๆก็อยากจะได้ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหมถ้า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าขึ้นก็เตรียมตัวเลยชาวราศีสิงห์
เตรียมตัวเลยรับโชคลาภเลยค่ะ
ใช่ตั้งจิตนะครับ อาจารย์เพิ่งพูดถึง
อาจารย์เอ้ยยังมาด้วยค่ะ
เพิ่งพูดถึง
โอ้ยอาจารย์เพิ่งจะพูดถึงเมื่อกี้นี้
ล้านเปอร์เซ็นต์
ชาวราศีสิงค์ค่ะ โชคลาภใช่ไหมคะอาจารย์ล้านเปอร์เซ็นต์เสี่ยงใช่ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อเพิ่งพูดกับอาจารย์ไม่มาผมหลับตาจับ
บอกอาจารย์บอกว่าถ้าได้
ถ้าได้เนี้ยผมบอกให้ซื้อ
ถ้าได้ไพ่ Ace of Pentacles มาเลย ค่ะ ซื้อเลย
เอาเอาอย่างนี้แล้วกันครับแคปชั่นสำหรับชาวราศีสิงห์
ค่ะ
การเงินดีโชคลาภเด่น
ค่ะ
จัดไปเลย
ค่ะ
โอ้อาจารย์เพิ่งพูดเมื่อกี้เองนะ
ใช่ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะอาจารย์
เจ็ดสิบแปดใบเราไม่รู้หรอกว่าไพ่ไปไหนจะออก
ใช
เพราะผ่มก็หลับหลับตาจับ เอาง่ายๆได้แบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายได้
ค่ะ แต่คือสุดท้ายได้นะคะ
แต่ไม่ต้องเยอะนะ ให้ซื้อฝันถึงอะไรเห็นเลขอะไรให้ซื้อซะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เตือนอยู่อย่างนะ ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
อาค่ะ
โรงพยาบาลสงฆ์หรืออะไรซึ่งมันจะดีมาก ขอให้คุณถูกแล้วคุณแบ่งเงินไปทำบุญทำทานนะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
แล้วมันจะดีมากแล้วให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนิดนึง มีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือต้องพาใครไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ระวังอุบัติเหตุและหรือต้องไปงานศพคนที่รู้จักหนึ่งในสี่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ดูสิอาจารย์เห็นไหมขึ้นเลย
อาจารย์คะ อันนี้ได้ได้พอประมาณไหมคะ
เพิ่งพูดเมื่อกี้
หรือว่าได้แบบ
อ่ะไพ่ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าโชคลาภเงินทองหรือได้ก้อนโตมันมาแน่หรือไม่ก็ได้เงินจากทางผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้
แล้วแต่ มาได้ก้อนโตมาแน่นอน อา
หรือลงทุนอะไรแล้วได้กำไรมหาศาล
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ อันนี้ผมพูดอาจารย์เข้ามาจริงๆเนาะไม่น่าเชื่อ
จะมาจริงๆเนาะไม่น่าเชื่อ โอ้ยกระแสจิตของอาจารย์นี่สุดยอดเลยแสดงว่าชาวราศีสิงห์เป็นดวงของเขาชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์คะ
โอ้ ไม่หรอก มันเป็นดวงชาวราศีสิงห์ ใช่
เตรียมรับทรัพย์ได้เลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ งวดนี้ เอ่อ ฝันอะไรหรือเห็นอะไรนะคะก็จับไปเลยนะคะไม่ต้องคิดมากนะคะเพราะว่าดวงของเราค่ะเลขไหนก็ถูกถ้าเป็นดวงของเรา
ให้จัดไปเลย ให้จัดไปเลยครับ มันคือดวงของเรา อืม ถูก คุณมั่วๆคุณยังถูกอ่ะง่ายๆ
ค่ะ
ถ้าคุณคิดไม่ออกอะนะ
<laughs> ค่ะของชาวราศีสิงห์ในภาพรวมนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีความหนักอกหนักใจอยู่บ้าง
ถูก
นะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินด้วยแต่ยังไงก็ตามมันก็จะมีเงินเข้ามานะคะนี่คือชาวราศีสิงห์ค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ก็ยังไงติดตาม Facebook ไอ จี ช่องทางต่างๆนะครับ Dr Thames Tarot Card แล้วก็ช่องส่องทะลุฟ้านะ
ค่ะ
แล้วก็มีดวงรายสัปดาห์ของคนทั้ง เจ็ด วัน
ค่ะ
ให้ติดตามฟรีๆทุกสัปดาห์เอาไว้เป็นแนวทางด้วยเช่นกัน
ค่ะ
และถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานก็จะขึ้นนะครับ ดวงราย อ่า สามารถติดต่อ ไลน์ Official นะครับ ค่าครูก็แบ่งเอาไปทำบุญต่อ แล้วก็สามารถถามได้ทุกเรื่อง
อะฮะค่ะ
โดยไม่ใช้วันเดือนปีเกิดถามหาใครเกี่ยวกับคนที่เกี่ยวข้องนะ โดยใช้จิตสื่อสามารถทำได้
อืมอืม
ได้ด้วยเช่นกัน แล้วเรามาพบกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ติดตามช่องทางของอาจารย์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ รายการส่องทะลุฟ้านะคะ ได้จัดทำหลวงพ่อโสธรนะคะ รุ่นประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยเก้า ปีของกรมตำรวจนะคะ ให้สมาชิกนะคะ เอ่อ หรือแฟนรายการส่องทะลุฟ้า หรือผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะ ได้เช่าบูชานะคะ เอ่อ มีหลายขนาดหลายรุ่นด้วยกันนะ มีทั้ง เก้า นิ้ว ห้า นิ้ว สาม นิ้ว มีทั้งแบบเหรียญนะคะ และแบบห้อยคอด้วยนะคะ มีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อยากจะเรียนสมาชิกหรือว่า เอ่อ ผู้ที่กำลังชมรายการส่องทะลุฟ้าด้วยนะคะ ว่าหลวงพ่อพุทธโสธรที่ทางรายการได้จัดให้ทำ อ่า เช่าบูชานี้ ได้ทำการปลุกเสกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่ามีพุทธคุณล้ำเลิศเลยจากเกจิอาจารย์ที่โด่งดังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เอ่อ สามท่านใดนะคะที่มีความสนใจนะคะ อยากจะเช่าหลวงพ่อ อยากจะเช่าบูชา หลวงพ่อโสธรไว้บูชาที่บ้านที่ทำงานหรือห้อยติดตัวคล้องติดตัวนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทาง ไลน์นะคะ แอทโสธรหนึ่งศูนย์เก้า หรือโทรได้ที่รายการส่องทะลุฟ้านะคะ